นอนมาทั้งคืนแต่ยังง่วงอยู่เลยค่ะยาย
นาฬิกาชีวิตรวนละสิเนี่ย เข็มในตัวเราก็เหมือนต้นไม้ที่ต้องรู้เช้าค่ำ
แม่ว่าแม่ต้องลดเวลาหน้าจอหนูลงแล้วล่ะ
สมองของเรามีนาฬิกาหลักตั้งเวลาชีวิตและอวัยวะแต่ละที่ก็มีนาฬิการองของตัวเอง เช่นระบบประสาทก็จะตื่นตัวช่วงเช้าเนื่องจากเจอแสงแดด หลังเที่ยงบ่ายโมงถึงบ่ายสามเราก็มักจะรู้สึกง่วงนอน
จริงด้วยแฮะ ฟังด้วยฟังด้วยดีกว่า
มานี่เลยเจ้าตัวเล็ก คุณยายกำลังสอนมาฟังด้วยกัน
กฎสามข้อบ้านยาย หนึ่ง รับแสงเช้า แสงค่ำลด สอง กินเป็นเวลา สาม เข้านอนให้ทัน
เดี๋ยวจะช่วยปิดหน้าจอเอง
ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเป็นช่วงเวลาของลำไส้ใหญ่ ตื่นแล้วดื่มน้ำอุ่นๆ ขยับตัวเบาๆ ช่วยให้ขับถ่ายได้
ที่โบราณว่าเช้าโล่งเย็นโล่ง ใจไม่ค้างใช่ไหมคะยาย
ใช่แล้วใช่แล้ว เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้าเป็นเวลาของกระเพาะอาหาร
ข้าวต้มร้อนๆโรยขิงนิดเดียว อุ่นท้อง
ของเหมียวขอเป็นปลาทูได้ไหมฮะ
หลังจากมื้อเช้าจะเป็นช่วงที่ระบบประสาทตื่นตัวใช้การทำงานใช้ในการตัดสินใจ
และช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง เป็นช่วงเวลาของหัวใจ กินให้พอดีไม่มันจัด แล้วหายใจยาวๆ คลายร้อนหัวใจกัน ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสาม เป็นช่วงเวลาของลำไส้เล็ก เดินช้าๆ สิบถึงสิบห้า นาที หลังมื้ออาหารกลางวัน ช่วยการย่อย
ช่วงเวลา สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เป็นเวลาของไตในการขับของเสีย เราควรดื่มน้ำเพื่อขับของเสีย จิบน้ำเรื่อยๆทั้งวัน
ส่วนช่วงเวลาบ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น เป็นช่วงเวลาที่หลอดเลือดขยายตัวได้ดี และระบบกล้ามเนื้อทำงานได้ดี จึงเหมาะกับการออกกำลังกายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็ว วิ่ง หรือยืดเหยียดเบาๆ
และช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเป็นช่วงเวลาของเยื่อหุ้มหัวใจ ระบบไหลเวียนโลหิตสมดุล เหมาะกับการทำสมาธิหรือกิจกรรมผ่อนคลาย ช่วงเวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่ม หรี่ไฟ ลดหน้าจอให้ร่างกายได้เตรียมพัก โบราณว่าไฟนอกดับไฟในพัก
ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุด ช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสาม เป็นช่วงเวลาของตับ เป็นช่วงหลับลึกสำคัญ อย่าให้แสงรบกวน การหลับลึกในช่วงเวลานี้จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัว สดชื่น ตื่นมาไม่อ่อนเพลียค่ะ
และช่วงเวลาตีสามถึงตีห้าเป็นช่วงเวลาของปอด ปอดจะทำงานได้ดีที่สุด หากไม่ได้นอนหรือพักผ่อนในช่วงนี้ ปอดอาจจะอ่อนแอ เกิดอาการหอบและเหนื่อยง่าย ระบบภูมิคุ้มกันลดลง ทำให้เป็นหวัดและภูมิแพ้ง่ายขึ้น
ตื่นแล้วตื่นแล้วเจ้าตัวเล็ก แหมมาปลุกถึงเตียงเลยนะ เช้านี้สดชื่นจังเลยค่ะแม่ หนูทำได้หนึ่งวันแล้ว เรามาทำ checklist กันค่ะ ต่อไปนี้หนูจะติดสติกเกอร์รูปใบไม้ทุกวันที่ทำครบ
นาฬิกาดีก็เหมือนดินดี ต้นอะไรก็งอกงามดี กลางคืนเน้นพักผ่อนซ่อมแซมขับพิษ เวลากลางวันเน้นทำงานย่อยอาหารใช้พลังงาน ถ้าปรับชีวิตให้สอดคล้องกับนาฬิกาชีวิต จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง หลับดี ขับถ่ายดี พลังงานก็มาเต็มนะหลานเอ้ย
ค่ะยาย เริ่มวันที่สองกันเลย จำไว้นะบุ้งกี ดูแลเวลาก็เหมือนดูแลหัวใจ คืนนี้ลองสักสามข้อ หรี่ไฟ มื้อพอดี เข้านอนให้ทัน
หนูก็จะตื่นแต่เช้าด้วยฮะ จะไปปลุกไก่ขึ้นมาขันเลย